พี่คะ วันนี้พอจะมีเวลาว่างให้หนูไหมคะ
อืม ว่างครับ
พอดีวันนี้เลมอนอยากจะชวนพี่ไปปาร์ตี้โฟมแบบส่วนตัวสองต่อสองกันที่ห้องอะค่ะ พอจะมีเวลาให้ไหมคะ
พี่พร้อมบวกเสมอ จัดไป
นี่พี่ก็โดนปาร์ตี้โฟมเหมือนผมอ่ะเนี่ย
ปาร์ตี้โฟมอะไรกันวะ ฟองสบู่ก็ไม่มี น้ำสักหยดหนึ่งก็ไม่มี
มันให้มานั่งแพ็คโฟมพี่เนี่ยสองวันแล้วผมยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
อ่ะแล้วมึงโดนยังไง
เข้ามายั่วเลยพี่พูดหวานๆเลยรูปไล้เลยอ่ะบอกจะชวนมาปาร์ตี้โฟมให้กูมานั่งแพ็คโฟมอยู่เนี่ย
มึงกับกูต้องตายเพราะผู้หญิง
ไอ้ตัวนี้มันร้ายพี่
ปากบอกชอบปาร์ตี้โฟม เนี่ยปาร์ตี้โฟมของจริง อย่างง้อยกันดิ ไปแพ็คเร็วๆเร็วๆเขารอได้อยู่ เดี๋ยวกุ้งมันเน่าหมด
โอ้แค่แพ็คกุ้ง มึงจะแต่งตัวมายั่วกูทำไมวะ
เอ้า ก็พี่เชื่อเองอะโง่เชื่อเองทำไงได้อะ
เฮ้ย ดูชำนาญนะเองอะ เหรอเฮ้ยแพ็คให้กูหน่อยดิ มึงดูคล่องนะเนี่ย
แบ่งกันแบ่งกัน